สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็ประกาศแล้วนะครับกิจกรรมใหม่ประกาศตั้งแต่เมื่อวานแล้วมั้งครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะตื่นมาก็เจอประกาศแล้วก็ทำข่าวไปแล้วนะครับก็เป็นกิจกรรมของจอมตะกละแล้วก็โปเกมอนแก๊งล็อกเก็ตนะฮะแก๊งโกล็อกเก็ตบุกโปเกมอนโกอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นใดนะฮะเราไปดูกันก่อนว่าเจ้าจอมตะกละเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยดูคลิปกันเลยนะครับนี่ โอ้โหนี่ฮะมาเลยฟ้าแตกมันโอ้โห โผล่มานี่มีแต่กล้ามมากล้ามเป็นกล้ามปูมาเลย นี่ฮะ โอ้โหหน้าตา ดูไม่น่าคบเท่าไหร่ครับอืมนี่เป็นคลิปที่มีคนถ่ายได้ว่างั้น <laughs> หน้ามันเหมือนอะไรวะ นะฮะนี่สิบเอ็ด แปดนะครับก็เริ่มวันนี้นะครับเจ้า Guzzlord ก็จะมาเป็นบอสนะครับ อ่ะก็ จะมีอะไรอีกอ่ะมี Lickitung คาบิกอนนะฮะเกียราดงเกียราดอสว่าไปนะฮะก็อันตาบีดนะครับคูจิคิงนะฮะหรือว่า Guzzlord นะครับก็จะมาเป็นบอสให้เรานะฮะเป็นบอสห้าดาวนะครับ จะเริ่มกิจกรรมจริงๆเนี่ยเริ่มวันพุธนะครับวันพุธที่ เก้าพฤศจิกายนนะครับพรุ่งนี้นะฮะเวลา สิบโมงนะครับจนถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับ เวลาสองทุ่มนะฮะส่วน Guzzlord นะฮะหรือว่า อคูจิคิงนะครับก็จะปรากฏกายในวันนี้เลยนะฮะโอ้นี่ผมรอเรือรอลิงผิดไปหมดเลยนะฮะปรากฏกายนะฮะในวันนี้เลยนะครับ ก็ วันที่แปดนะฮะจะเริ่มสิบโมงตอนนี้ก็หลายคนได้ตีไปแล้วนะครับก็เท่าที่ดูตัวตัวมันตีไม่ยากนะฮะคนเดียวน่าจะตีได้แหละครับไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะฮะเพราะพลังโจมตีก็ไม่ค่อยมีมีแต่ เอช พี นะครับ แล้วก็โบนัสสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ระยะฟักไข่ลดลงหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะครับระยะฟักไข่ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ ไข่เท่าไหร่สองโลก็เหลือโลเดียวอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าใช้เครื่องฟักไข่แบบเร็วก็ลดลงไปอีกนะครับ โปเกมอนที่จะเกิดตามป่านะครับก็จะมีอาโรราลัตตาต้าหรือว่าโคลัตต้าร่างอาโรราเนี่ยนะครับ แล้วก็ลัตติเคตครับนี่ลัตต้าครับร่างอาโรรา โกแบทครับนี่ตัวนี้ พี พี ดีมากนะครับตัวนี้จริงๆก็ใช้ได้นะครับเก็บไว้ด้วย สวีนับครับหรือว่าอูริมูครับ ตัวนี้ก็ ร่างสามเจ๋งมากเลยนะอ่าร่างสองก็ใช้ได้นะ พี วี พี นะตัวสองตัวนี้แล้วก็ฟิลิปเปอร์ครับ นะฮะ ตัวนี้ พี พี ได้ดีนะครับ พี พี ได้ดีนะครับ แล้วก็ กูปินครับ หรือว่าโกคูรินครับ นี่ บีดอฟ ไบดู ไบดูนะฮะ หรือว่าบิป้านะครับ แล้วก็ไบบาเรลครับ บีดารุนะฮะ แล้วก็สโวสโวเลตนะครับ โฮชิการิสึนะครับ ตัวนี้ พี พี ดีนะ ก็ ตัวบนเนี่ยแนะนำเก็บลัตต้าก็เก็บได้นะครับ เอาไป พี พี ได้อยู่นะครับ เอาไปตีแบบพวกพลังจิตได้อยู่นะครับ โกแบทครับ สวีนับครับ ริปเปอร์ครับ แล้วก็เนี่ยฮะ เจ้ากระรอกนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนะครับ แล้วก็โปเกมอนที่จะออกยากหน่อยนะครับ ก็มี Lickitung นะฮะ Snorlax แล้วก็สวาลอตนะฮะ สวาสวาลอตก็มาจากกูปินเนี่ยแหละครับ แนะนำเก็บ Lickitung นะครับ เก็บ candy เยอะๆนะครับ ตัวมันร่างหนึ่งเอาไป พี พี อีก หนึ่งพันห้าร้อย ได้ดีมากนะฮะ Snorlax ก็ ใครตามหาก็เก็บนะ ใครยังไม่มี shiny ก็เก็บนะครับ บอสหนึ่งดาวกันบ้างครับ นี่ ในการตีบอสบอสหนึ่งดาวก็มีแมนคีครับผม นี่นะฮะสวีนับครับ สโป๊กอิงครับ นะฮะ แล้วก็ทีพิกครับ โพคาบูนะครับ ล้วนแล้วแต่มี shiny ทั้งนั้นเลย นะฮะ บอสสามดาวมี Snorlax ครับ มาวิลครับ สวาลอตครับ แล้วก็ ชาปิโดนี่นะฮะ ก็ แนะนำเก็บสองตัวนะครับ Snorlax กับมาวิลเพราะว่ามาวิลมี Mega ครับ เอ๊ะ ไอตัวชาปิโดฉลามมี Mega ป่ะผมจำไม่ได้ <laughs> นะฮะ เอออ่ะอ่ามันมี Mega นะตัวนี้มี Mega ด้วยนะครับ ก็เก็บได้ครับอืม Guzzlord ครับบอสห้าดาวนะครับเขาไม่เอามาเป็นบอสอะไรนะ อันตาบีดแล้วเหรอนะฮะเบื่อแล้วเหรอ นะฮะ Guzzlord ก็มาเป็นบอสห้าดาว คงไม่รู้จะเอาบอสห้าดาวอะไรมาลงกันสินะ นะฮะก็ตีเก็บได้ครับ อาจจะ พี วี พี อาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ดูแล้วนะฮะตีบอสตียิมก็ไม่ไหว เอาไปวางยิมได้ไหมไม่รู้ ไม่น่าจะได้เนาะส่วนใหญ่บอสห้าดาว ตัวนี้วางยิมไม่ค่อยได้นะครับ ก็ตีเก็บไว้ครับ Mega Gyarados กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครยังไม่มีอ่า candy ก็ อ่าอะไรนะ Mega Energy ก็ตีเก็บได้ครับ ไข่ครับ ไข่เจ็ดกิโลนะฮะ ไข่เจ็ดกิโลก็ได้มาจากการแลกของขวัญกับเพื่อนนะครับ ก็มีเชเชรูบี้นะฮะหรือว่าโชรินโบนะฮะ จิเบลครับ แล้วก็กอนแบะครับนี่ ตัวนี้ผมยังไม่มี shiny เลย ร่าง baby ของ Snorlax นะครับ แล้วก็งานวิจัยภาคสนามนะฮะ งานวิจัยภาคสนามก็หมุนเสาได้ quest นั่นแหละนะครับ ก็จะมีธรรมะธรรมะนะฮะ หรือว่า Execute นะครับ เชอรูบี้ครับ สวอลิกครับ นี่น่ารักเชียวนะฮะ ทุกตัวล้วนมี shiny ตัวนี้ผมยังไม่มีนะ แล้วก็งานวิจัยแบบจำกัดเวลาครับผม นะฮะ ก็อาจจะมีรางวัลเป็นผลไม้เหรอ แล้วก็ผลผลไม้ราสเบอร์รี่อะไรต่างๆนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามี งานวิจัยมี quest อะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมาบอกพรุ่งนี้นะครับ แก๊งล็อกเก็ตครับนี่แก๊งล็อกเก็ตบุกแล้วนะฮะ จะเริ่มนะฮะ อันนี้ กิจกรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่เก้า แต่ว่าแก๊งล็อกเก็ตจะเริ่มบุกวันที่สิบสี่นะฮะ เวลาเที่ยงนะฮะ จนถึงวันที่สิบเจ็ด สองทุ่มนะครับ นะฮะ ด้วยความโลภและทะเยอทะยานของซากากินั้นไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะ คราวนี้กลอุบายของเขานะครับ รวมถึงการใช้มิวทูชาโดนะฮะ จะมีเนื้อเรื่องงานวิจัยพิเศษใหม่ นะฮะ ก็ จะรับงานวิจัยพิเศษใหม่ได้ตั้งแต่ นะฮะ ได้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด เอ้ย วันที่สิบสี่ แล้วมันจะหมดวันที่ หนึ่งนะครับ ก็คือถ้าใครไม่ได้รับมันอาจจะหมดหรือเปล่านะฮะ เออรับงานวิจัยได้ถึงหนึ่งธันวานะ ก็คือถ้าใครยังไม่ได้ทำ quest เก่านะครับ ก็ต้องไปไล่ทำ quest เก่าก่อนนะครับ quest เก่าโอ้ผมมีรายชื่อไว้หมดไปดูเอาเองนะครับ ก็ ชนะซากากิก็จะได้ Shadow Mewtwo นะครับ ก็คือหลังวันที่สิบสี่จะได้นะครับ ส่วนใครมี quest เก่าค้างยังไม่ได้ไอ้อะไรนะ เอ่อตัวเก่านะครับ ก็ ตีได้ตั้งแต่บัดนี้นะฮะ ตีไม่ยากหรอกนะครับ โปเกมอน Shadow ครับ นะฮะคลิปเซียร่าอาหล่อนะฮะก็จะแตกต่างไปนะครับ ก็มีอะไรมี Shadow อาโลล่าอา Shadow ดิกเลตนะครับ Shadow โอนิกนะฮะ Shadow นาตูนะฮะ Shadow วิลเมอร์นะครับ แล้วก็ Shadow โกเลตครับนะฮะ ตัวเก่าเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมพูดถึง Shadow ตัวเก่าก็คือ ลาติออสนะครับก็คือใครยังไม่ได้ตีตีซะนะครับ คืออยากได้มิวทูมันมี quest มาให้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าใครอยากสะสมลาติออส Shadow นะฮะซึ่งมันมีตัวเดียว นะฮะก็ตีสะสมได้ก่อนวันที่สิบสี่นะจ๊ะ โบนัสกิจกรรมครับโบนัสกิจกรรมนะฮะแก๊งล็อกเก็ตจะปรากฏตัวถี่ขึ้นนะครับแล้วก็คุณสามารถใช้ การ์ดเปลี่ยนท่าโปเกมอน Shadow ได้แล้วนะครับก็คือเปลี่ยนท่าไอ้ระเบิดอารมณ์ นะฮะ หรือว่าท่าอะไรนะ Frustration เนี่ยนะครับเป็นท่าอื่นได้โดยไม่ต้องใช้ เอ่อ โดยไม่ต้องใช้อะไรล่ะใช้สิใช้การ์ดเนี่ยแหละเปลี่ยนได้ปกติมันเปลี่ยนไม่ได้ นะครับ ก็จากวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับ แล้วโปเกมอนต่อไปนี้จะฟักไข่สิบสองโลนะครับไข่สิบสองโลจะได้มาจากการ ตีคลิปอ่าเซียร่าและอาหล่อนะครับ แล้วก็มี shiny ตัวใหม่ด้วยนะครับโคมาทานาโคมาทานานะครับนี่นะฮะเจ้าตัวเหมือนสมุไร นะ ประมาณนั้น นะครับนี่ออกเป็นสีน้ำเงินนะตัวเดิมจะแดงดำแดงเทานะ แล้วก็ โปเกมอน ที่จะฟักออกไข่สิบสองโลอีกก็มี โยกิลาสนะฮะหรือว่าลาวิต้าเนี่ยเบื่อมากเลยแอปโซนะครับสกอรูปีหรือสกอปี้นะครับแซนดิลนะครับ เมกุโรโกะอ่าตัวนี้น่าสนใจ ซึรุกุครับสกาปตี้นะฮะโคมาทัมมา โคมาทันนา ตัวนี้น่าเก็บ นะครับตัวนี้ลุ้น shiny วาวใจน่าเก็บนะครับ ไดโน่น่าเก็บถ้าใครยังไม่มีแต่มีไปหมดละมั้งนะครับ ยำยำซ้ำครับนี่เพนชาม คูโซโม่ครับ แล้วก็ตัวนี้หายากหาเย็นเหลือเกิน ยาโทโมรินะฮะสลาดิสนะครับผมก็ยังไม่มีเลยตัวเมียนะครับ แล้วก็มีงานวิจัยภาคสนามนะครับ ภารกิจที่มอบชิ้นส่วนลึกลับนี่ก็ต้องมาดูกัน ซึ่งผมอาจจะทำคลิปนะออกล่าทีเดียวแม่งเลยครับ <laughs> นะครับ ก็ใครอยากได้ Shadow มิวทู นะฮะก็อาจจะไปทำ quest หรือว่าไม่ทำ quest เก่าก็ได้แล้วแต่นะครับเพราะว่าทำ quest ตอนนี้จะได้ลาติออสนะครับแต่ถ้า คุณมี quest เก่าอยากได้ลาติออสก็ทำซะแล้วก็จะได้ quest ใหม่มานะฮะเพื่อตีมิวทู Shadow อีกนะครับ อ่ะว่าไปครับผม นะฮะรายละเอียดเดี๋ยวยังไงก็ว่ากันนะครับส่วนมิวทู Shadow ลาติไอไอตัว Shadow จะล้างไม่ล้างอันนี้แล้วแต่เลยนะครับ คืออยากได้ร้อยไปอวดเพื่อนก็ล้างนะครับ อยากได้สะสมนะครับเพราะว่ามันหายาก นะฮะก็เก็บไว้นะฮะอันนี้แล้วแต่ท่านเลยครับ นะฮะโปเกมอน Shadow ก็ตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็บอบบางลงเช่นกันนะฮะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบ นี่แหละนะครับแต่เอาไปใช้งานตี พี วี พี สนุกดีครับมีความแตกต่างนะครับ อ่ะก็แล้วแต่จะเลือกครับเพราะมิวทูธรรมดาเดี๋ยวก็มีมาอีกนะครับมิวทู Shadow เนี่ยโอ้โหกี่ปีแล้วไม่ได้มานะฮะผมดูก่อน มิว ทู ตัว Shadow เดี๋ยวนะ Shadow นี่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ อ่ะ นะฮะ อืม มิวทู Shadow นี่ตั้งแต่ สองพันยี่สิบ เนี่ยเพิ่งมาครับปีนี้ ยี่สิบสอง นานไหมล่ะ นะฮะ ส่วนมิวทูธรรมดาเนี่ยมาเพียบ <laughs> มากันไม่หวาดไม่ไหวจนต้องลบ นะครับ ก็ตั้งแต่ สองพันยี่สิบ นะ เดือนสิบ ก็เกือบสองปีนะ สองปีพอดีครับ นะฮะ ก็เก็บไว้แล้วแต่ครับ แล้วแต่คนอันนี้แล้วแต่เลยชอบร้อยก็ล้างไป นะฮะ ล้างไป อยากสะสมอยากเท่ก็เก็บชาโดไว้แล้วแต่คนครับ แต่สำหรับผมไม่เคยล้างชาโดเลยนะครับผม โดยเฉพาะตัวเทพทั้งหลายแหล่นะครับ อ่ะ โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีรายละเอียดยังไงผมจะมาเล่าต่อนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ